ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Hobo Tough Life กันอีกแล้วอีไหหลอดเอ้ย เอาละฮะ วันนี้เรามาอยู่ ที่บ้านของเรานี่แหละ ตอนนี้ฝนก็ตกโปรยปลายลงมาทำให้ตัวเราเปียกชุ่มแฉะไปหมดเลย <laughs> เอาละ แน่คำว่าแฉะนี่แหมพูดแล้วก็คิดลึกตลอดเลย โอเค มาทำบ้านเราให้เสร็จสิ้นกันดีกว่า มันคงไม่เสร็จสิ้นหรอกครับ แต่ว่าทำไงให้มันแบบว่า กันฝนได้อะตอนนี้ผมก็ได้ทำการคราฟตัวนี้ออกมาแล้วนี่ เอาละเราจะทำการมุงคุมหลังคาบ้านเราหน่อย ตอนนี้ฝนตกโปรยปรายกันไปหมดแล้ว เอาละฮะ ผมจะเริ่มวางหลังคาบ้านเนี่ยช่วงครับโอเค เสร็จไปหนึ่งชิ้น อีกชิ้นที่สองอีก คราวนี้เราเดินอยู่แถวนี้แหละ ตัวก็ไม่เปียกนี่ เอาละฮะ อันที่สองจะเริ่มวางกันเลยนะครับ เดี๋ยวหาทำเลหามุมก่อนหาองศาให้ดีท่านผู้ชมครับ ผมจะวางแบบว่าให้มันแบบว่าดูดีดูดี โอเค เรียบร้อย ตอนนี้วางไปแล้วท่านผู้ชมครับ ซ้อนกันไปเลย แล้วมันจะวางเพิ่มอีกไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะวางไม่ได้แล้วว่ะ ได้หรือไม่ได้อยู่ไหมยังได้อยู่เว้ย นี่นะครับ เอาละเดี๋ยวขอหามุมให้ดีก่อนนะครับ องศาไม่ได้เนี่ยมันไม่ดี เอาละตรงนี้แหละนะองศาดีกว่าเพื่อนแล้วว้าบโอ้ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราสามารถเดินโดยแบบตัวไม่เปียกเอาตอนนี้เปียกแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ ขออบอุ่นตัวเองให้ดูดีก่อน อากาศหนาวอย่างเงี้ยเอาเลยเผาดีนะ ขยะเยอะใช่ไหมเลยเอาไปเผาบ้างดิ นี่ไง อบอุ่นร่างกายนะท่านผู้ชมครับ คือตอนนี้ผมก็ได้ทำหลังคาบ้านเสร็จทุกส่วนแล้วเนี่ย เต็มเลยเต็มพื้นที่แล้วเนี่ย แล้วก็มีของเฮ้ย ง่วงนอนเหรอเนี่ย ไม่ได้ท่านผู้ชมครับมาง่วงเลยตอนนี้เนี่ย เราต้องทำงานทำโอ้ย เอาละเราต้องโดบกันสักหน่อยแล้วเนี่ย นี่โดบมาแล้วท่านผู้ชมครับ หายง่วงไปเลย <laughs> จากนี้เราก็ไม่ต้องกลัวฝนตกเปียกนะท่านผู้ชมครับอยู่บ้านเราตัวเองเนี่ยนี่ เอาไงดีเนี่ยเดินแต่นี่เปียกไหมไม่เปียกแล้ว นี่เอาละขอวางของก่อนหน่อย มีเก้าอี้เยอะแยะไปหมดเลย ในเก้าอี้นี่ วางไว้นี่ อันนี้เก้าอี้อีกโอ้โหเอาละวางไว้ตรงนี้ดีกว่าโต๊ะเก้าอี้เนี่ย นี่มีตู้ด้วยว่ะโอ้โหนี่ของพวกนี้ที่ผมได้มาได้จากการ ไปรื้อถังขยะทั้งนั้นเลย ตุ๊กตาวางไว้บนไหนดีบนนี้ดีกว่าเอ้ยวางได้หรือเปล่า วางไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมวางไว้บนนี้ดีกว่าไหม วางไม่ได้เหมือนกันผู้ชมครับเดี๋ยวเราวางไว้บนเก้าอี้ เอ้ยเก้าอี้นี้ได้ไหมได้นี่สวยงาม มีอะไรอีกไหมเก้าอี้ส่วนมากจะเจอแต่เก้าอี้ผู้ชมครับแม่ไม่รู้จะอะไรนักหนานี่ เก้าอี้วางนักพนักพิงเนี่ย โอเค แล้วมีอะไรอีกไหมเก้าอี้ก็เยอะจริงๆโอเค เซตนึงเลยเหรอวางกันเป็นเซตเลยอ่ะนี่ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหมเนี่ยที่ยังไม่ได้วาง หมดแล้วผู้ชมครับ มีอัปเดตเพิ่มมาอีกนี่เดี๋ยวก่อนกดตรงนี้ผู้ชมครับนี่มันมีเพิ่มมาอีกแล้วเป็นเครื่องหมายตกใจ น่าจะให้เรา up skill เพิ่มแล้วนี่ สวยงามอย่างนี้เราต้อง up ละครับ up อะไรดีนะ skill ไหนดีผมอยากได้ skill นี้เพิ่มว่ะ อันนี้ก็อยากได้ว่ะค่าเลือดค่าอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ไม่ ลดน้อยลงแต่ว่าอย่างอื่นก็ต้องคิดดีๆนะอยากได้แต่ละอย่างเนี่ยอันนี้ speed ในการหลับนอนจะเร็วขึ้นเวลาหลับหรือเข้าห้องน้ำเนี่ย มันจะเพิ่มเลเวล ในการเพิ่มความเร็วในการใช้เวลานอนเนี่ยนะช้าลง คือใช้เวลานอนในการน้อยลงแล้วขี้น้อยลง skill นี่ก็อยากได้ว่ะ สัก skill เราไม่มีเลยอะเอา skill หน่อยไหมเอาหน่อยเอาละเอา skill ดีกว่า ช่วงแวบจัดมาแล้วเฮ้ โอเค แล้วไงต่อแล้วไงต่อ ก็ แล้วไงต่อดูซิครับอะไรได้อีกไหมวันนี้โอ้โหมาถึงก็ครับอย่างเดียวชมครับคือของมันเยอะอะไม่อยากจะมอ อะไรอีกเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นเอามาไหมเนี่ย เครื่องปิ้งขนมปังเอาทำไม ตุ๊กตาไอตัวนี้เหรอ ไอ้นี่อยากครับตัวนี้มากกว่าเราต้องหาถังแก๊สได้ถังแก๊สกับไอเตาสักอย่างเนี่ยซึ่งเราต้องหาบริเวณร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อไม่มีหรอกร้านมือสองเท่านั้นต้องไปดูคุณผู้ชมครับโอเค งั้นเราไปดูที่ร้านมือสองไหมเผื่อจะมีของให้เรา ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านั่นสิไปดูกันก่อนเลยกันครับ อ่ะร้านมือสองดูซิมีขายเลยไหม ทักษะ skill เรียนรู้ไม่ได้ ดูซิมีขายหรือเปล่า ไม่มีเลยคุณผู้ชมครับของเจอต้องการ เอาไงดีวะเนี่ยคือมันไม่มีคุณผู้ชมครับถังแก๊สที่เราจะซื้อมันไม่มีที่ร้านขายของมือสองไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นบ้างเดินเดินเดิน แถวนี้อยู่ไหนวะเนี่ยแถวนี้ยังไม่เคยเข้าเลยอ๋อตรงนี้นี่เอง อ่ะงั้นขอรับ quest สักนิดหน่อยมี quest ไหมเนี่ยขอ quest หน่อยอันนี้ทำไร Delivery Pizza เหรอสร้างความเชื่อใจได้20เลยโอเคงั้นรับ เรียบร้อย อ่ะไอแคนเอาเลยโอเคนี่ไง Start your shift at the pizza bobo เหรอ Babo หรือ Bobo Pizza Bobo เป็น quest คุณผู้ชมครับน่าจะเป็นการส่งพิซซ่านี่เลยโอเค เดี๋ยวอ๋อน่าจะไปซื้อพิซซ่าหรือส่งพิซซ่าไม่รู้ เอาละเดินแถวนี้ก่อนยังไม่เคยมาแถวนี้คุ้นๆว่ะ เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นเข้าไปอันนี้เข้าได้ว่ะเข้าไปดูซิ Hardware Store แปลว่าต้องขายอุปกรณ์เครื่องเขียนเฮ้ยไม่ใช่อุปกรณ์เครื่องเขียนนี่มันอุปกรณ์ต่อสู้นี่ว่ะ เอาละฮะผมเจอร้านขายอาวุธแล้วพี่น้องนี่เราสามารถซื้อทองแดงได้ตรงนี้ด้วยอ่ะเอาละฮะ ไม่เอาละรู้สึกว่าเจอร้านอย่างนี้ก็ดีนะดูซิอาวุธอะไรที่เด็ดที่สุดเลยเราจะซื้ออาวุธที่เทพที่สุดเลยเฮ้ยขอนปอนเนี่ยมันเด็ดสุดนะเว้ยราคาตั้ง 1,200 เลยจะรอช้าอยู่ยัยผู้ชมครับโอ้ขวานนี่ก็เด็ดมาก เอาไงดีวะเนี่ย ต้องลองผู้ชมครับต้องจัดนี่ต้องจัดนี่ต้องจัดมาแล้วผู้ชมครับโอ้โห เด็ดมากอะอาวุธแต่ละตัวโคตรคูลดูผู้ชมครับพื้นหลังแบบสีแดงต้องแจ่มมากเลยแต่นี่สปาร์ต้าโอ้โหมี machete ไหมมี machete attack 20 เองแต่ตรงนี้ attack 30 สูงมากอะ โอ้โหสูงสูงสูงมาก แถวนี้เราไม่เคยมาด้วยแหละเราไม่ค่อยเข้ามุมนี้ด้วยแหละหรือเราเข้ามาแต่เราไม่ค่อยสังเกตผู้ชมครับว่ามันมีร้านขายอยู่แถวนี้จากนั้นเราก็มี quest ที่ต้องทำด้วยวันนี้เมื่อกี้เพิ่งรับ quest เลยนะไปส่งพิซซ่าเดี๋ยวค่อยไปส่งดีกว่าเรามาตรงนี้ก่อนผมมีสิ่งต้องทำก็คือต้องไปคุยกับ ไอ้ใครแล้วว่าชักหรือเปล่าไม่รู้ ชื่อชักหรือเปล่าจะไม่ค่อยได้ ใช่แล้วครับน่าจะเป็นไอ้ชักชังนี่สวัสดี เอาไงเดี๋ยวเนี่ยคุยกันหน่อยเอ็งมีอะไรขายไหมเนี่ยเฮ้ยเสื้อผ้า luxury coat ผมว่าไม่ตัวนี้ไม่ค่อยอยากได้ผมมีอยู่ตัวหนึ่งผมเล็งมาแล้วแต่ราคาสูงมากถ้าเราไปซื้อที่ร้านขายของมันอ่ะร้านเฉพาะมันอ่ะมันจะแพงมากผมอยากจะซื้อที่นี่มันจะถูกกว่าแต่ต้องสุ่มไปนะครับผมแต่ละวันมันจะสุ่มไปว่ามีอะไรมาขายบ้างนี่แหละต้องสุ่มเอาเป็นว่าวันนี้เราไม่ซื้อก่อนงั้นค่อยรอวันอื่นน่าจะต้องรอวันพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นวันที่4ท่านผู้ชมครับซึ่งท่านผู้ชมอาจจะงงว่ามันเล่นตั้งนานแล้วทำไมเป็นวันที่4อยู่วะเนี่ยต้องขอบอกเลยท่านผู้ชมครับว่าผมเป็นซีซั่นที่2แล้วเนี่ย เมื่อครบ30วันเนี่ยมันจะผ่านเป็นซีซั่นหนึ่ง พอผ่านไป30วันเนี่ยมันจะครบ1ซีซั่นไงตอนนี้ผมอยู่ในซีซั่นที่2ซึ่งการที่เราครบซีซั่นหนึ่งต้องเลือกอะไรท่านผู้ชมครับเราต้องเป็นราชาอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ในเกมนี้ผมยังไม่รู้เลยวิธีการเป็นราชานี่เป็นยังไงค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะเอาละมาดูอาวุธที่เราซื้อกันดีกว่าเป็นไงเนี่ยนี่ค้อนปอน hammer บวก5บวก15โอ้ย defense 28เลยท่านผู้ชมครับเกราะขึ้นมา28โอ้โห attack 57โอ้ยก็เยอะอยู่นะเนี่ย เอาละเอาละ จากนี้เราต้อง test กันสักหน่อยแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มีโจรหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ย ไม่เห็นนะปกติต้องมีโจรตรงนี้สักนายหนึ่งอันธพาลอ่ะ โอเคงั้นไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำ quest ของเรากันดีก่อนดีกว่าไปส่งพิซซ่าซึ่งเดี๋ยวดูก่อนไปส่งหรือไปซื้อ Start is your ship at the pizza hobo ไม่รู้ว่ะพิซซ่าอะไรไปดูก่อน เดินมาเลยนี่ไง พิซซ่าโบโบแม่ชื่อพิซซ่าสวัสดีครับ มีพิซซ่าหรือเปล่าครับผม ขอสักหน้าหน่อยสิ99 ดอลลาร์เลยหรือก็ราคาสูงเหมือนกันนะ พิซซ่าโบโบหรือเปล่าเนี่ยเราเป็นลูกค้าคุณนะ คุยกันหน่อยทำโอ้ยคุยกันเรื่อยๆ โอเครับ quest มาใช่ไหมเนี่ยโอเคได้แล้วเลยแล้วพอแล้ว quest เรามาส่งเรียบร้อยคุณผู้ชมครับนี่เดลิเวอรี่พิซซ่า เป็นพนักงานเรียบร้อยก็ต้องไปส่งพิซซ่าอีกใช่ไหมเนี่ยคือมันให้งานเรามาสมัครงานเป็นพนักงานส่งพิซซ่าแล้วก็ต้องไปส่งพิซซ่ากันคุณผู้ชมครับไปกันเลยดูซิจะมีใครสั่งพิซซ่ามาแดกบ้างวันเนี้ย เอาละอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ห้องไหนห้องไหน ห้องนี้หรือเปล่าไหนวะเนี่ยไม่เห็นจะเจอเลยอ๋ออยู่ข้างหลังแน่เลย อ้าวคุณผู้ชมครับนี่ไง อ้าว มันล็อกเหรอครับประตู สงสัยน่าจะไม่ได้ส่งก่อนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรางัดของกันก่อน จี๊ดงัดกันหน่อย ได้แล้วง่ายๆครับช่วงนี้งัดของง่ายมากเลยทักษะ skill ยิ่งสูงนี่งัดของง่ายเร็วมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอจนเช้าก่อนเลยกันนะเฮ้ยไอ้ฮีขอไถเงิน ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยอ๋อ นี่ไง Delivery Access นี่ไงส่งพิซซ่า โอเคส่งได้อยู่นะครับถึงจะมืดค่ำมาส่งได้เอาละส่งไปหนึ่งที่แล้วเอ้ย เอาครับ enjoy นะครับ enjoy your meal สนุกกับการกินนะครับ เอาละอีกเจ้าหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อีกเจ้าหนึ่ง ไม่ใช่อีกเจ้าหนึ่งอีกลูกค้ารายหนึ่ง อยู่ตรงไหน สวัสดีครับเรามาส่งพิซซ่าให้นะครับ อยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ยใช่แล้วคุณผู้ชมครับโอเค เอาละฮะเป็นลูกค้ารายที่2ส่งไปเรียบร้อยแล้วลูกค้ารายต่อไปก็อยู่ข้างหน้านู่นแหละไปกันเลย มาตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงอีกรายที่3ส่งไปเรียบร้อยรายที่4อยู่ไหนลูกค้ารายที่4ไปกันเลยสวัสดีครับคุณผู้หญิงโอ้ยเสื้อสั้นมากเหมือนเสื้อลูกหมามาเลย <laughs> จะเช้าแล้วเนี่ยเดินส่งพิซซ่าอ่ะอยู่แล้วอยู่นี่ไงส่งพิซซ่าครับ ไม่ทราบคุณเบอร์นี้หรือเปล่าโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราส่งพิซซ่าเรียบร้อยเฮ้ยวันนี้เป็นพนักงานส่งพิซซ่าโคตรดีเลยยังไม่ได้ลองอาวุธใหม่เลยแต่ว่า เมื่อซื้ออาวุธไปแล้วต้องลองกันหน่อยคุณผู้ชมครับเราต้องหาผู้โชคดีกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาตอนเช้าๆดีกว่าตอนค่ำๆเนี่ยรู้สึกว่าเราจะ ไม่ค่อยเห็นผู้โชคดีเท่าไหร่เอาละฮะเอาละฮะมากลับมาที่ร้านพิซซ่าเราเลยตอนนี้รับหน้าที่เป็นพนักงานร้านพิซซ่าเรียบร้อย บอสเราส่งพิซซ่าเรียบร้อยเลยนะโอเค เอาละฮะเอา รับความเชื่อใจ5เลยเหรอบอสอีหอยหลอดกูสาส่งพิซซ่าให้นะเนี่ย บอสมึง มันไส้เอาอีบอสเอ้ย เราอุตส่าห์ส่งพิซซ่าให้เองเนี่ย บอสโคตรใจร้ายเลยกูอุตส่าห์ส่งพิซซ่าให้ โอ้โหหักหาค่าหัวกูอีกเฮ้ย เอาไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนผู้ชมครับ โอ้ย ทำไมไฟมันออกสว่างเนี่ย ไม่รู้ว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อนนิดนึงคุณผู้ชมครับเนื่องจากอุณหง่วงอีกแล้ว และแล้วการนอนของเราตอนนี้ก็อีก3 2 1 0เรียบร้อยเต็มร้อยเป๊ะเลยจากนั้นเราก็มาดูซิโอ้โหร่างกายตอนนี้หิวอีกแล้วว่ะหิวก็ต้องกินสิครับอีไฮหลอดเงียบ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 ครบ 100% เลยจากนั้นเราก็ปวดขี้อ้าวปวดขี้อย่างนี้ต้องหาที่ขี้ไฮหลอดขี้ไหนดีวะเนี่ย เอาไงดีเราจะขี้ริมทางดีกว่าเอาละเอาละแป๊บนึงนะเราต้องไปส่ง งานก่อนไปส่งที่สำนักงานการส่งพิซซ่าเราหน่อยตอนนี้เราทำงานส่งพิซซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะไม่ต้องกลัวว่าเราจะจนเพราะเราก็จนอยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่หรอกเรามีเงินขนาดนี้ไม่จนหรอกครับผู้ชมครับไถชาวบ้านเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมหาซอกขี้ก่อนตอนนี้เราหาซอกไว้ขี้ก่อนมีหรือเปล่าซอกขี้เอาละเจอซอกขี้แล้ว มุมขี้ผู้ชมครับไม่ใช่ซอกขี้เรียกเท่าอุบาทเลย <laughs> โอเคขี้ไปแล้วเวลาขี้ไปเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่สีแดงเนี่ยเราจะเพิ่มมอรัลด้วยนะครับครั้งละ10หรือ20ว่าจะไม่ได้น่าจะครั้งละ20ครั้งละ10โอเคเฮ้ย เอาละขี้ยังไม่เสร็จเลยกดออกมาไหมเนี่ยไม่เป็นไรผู้ชมครับค่อยขี้ใหม่เหลือ20เท่านั้นอ่ะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับไปส่ง quest กันหน่อยที่สำนักงานการหางาน สวัสดีครับคุณหนุ่มกันครับโอเคเอาไถเงินมา11ดอล <laughs> นึกจะไถก็ไถง่ายผู้ชมครับบางทีเนี่ย เอาละเหมือนเราจะเห็นผู้โชคดีในวันนี้แล้วเนี่ย เอาละแป๊บนึงส่งงานก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ทำงาน สวัสดีครับนี่โอ้โหได้เงิน180ดอลเลยโอ้โหเยอะมากเยอะมากแล้วก็มีงานเสริมไหมเนี่ย สวัสดีครับอ่ะงานยังไม่มาเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เอาโอเค มาเรามาเสี่ยงดวงกันหน่อยดีกว่าวันนี้ พูดเหนือตำบ้านเลยเนี่ย <laughs> โอเคนี่ผู้โชคดีของเราวันนี้ก็มาแล้ว โอเคมาเลยมาเลยมาเลย หวัดดีครับ เอาละฮะ หากเราจะทะเลาะกับมันเนี่ยให้ขึ้นต้นคำว่า fuck off มึงครับ มึงมีปัญหาเลยอะไรเนี่ย คุณต้องการอะไรกับฉันอ่ะ เอาละฮะตอนนี้เหมือนเราจะเสนอ บอกไม่มีไม่มีของจะให้ จากนั้นเราก็เริ่มที่จะ ใช้วิธีการรุนแรงเลยนี่ attack เลย ผมบอกอย่างนึงผู้ชมครับว่าผมเนี่ยมี Sucker Punch นะคุณผู้ชมครับ Punch เนี่ย Punch เป็นการต่อย2เป็นการคือเรียกว่าโจมตี2ครั้ง double อ่ะ นี่ ตีไปทีหนึ่ง23ตีอีกทีหนึ่ง21นี่เหลือ51เลยคราวนี้ก็เริ่ม attack ทีละครั้งสวนไปกันมา โอ้โหรับ19น้อยไปน้อยไปคอยดูนะครับผมจะตีจนได้เงินเลยซึ่ง EP ก่อนหน้านี้ผมบอกไปว่าผมตีจนผมเสียเงินจริงๆไม่ได้เสียนะผมได้ผมดูผิดต้องขอโทษด้วยนะ EP ก่อนหน้านี้ โอเค เหลือ12ผมเลือดมันเอาละต่อไปเงินเอามาให้กู <laughs> นี่ได้นั่นได้เงินมา108ท่านผู้ชมครับคราวนี้เราได้นะเว้ยคราวนี้แหละ <laughs> มันตอนนี้มันจะมันนั่นแหละมันจะรันมันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนนะไอ้น้องหมาเอ็งกระโดดก่อนเห่าก่อนสร้างความเชื่อใจน้องหมาเรียบร้อยจากนั้นก็เพิ่มมอรัลแล้วก็เล่นอีกอ่ะ Will Power บวก3ใช่ไหมเราต้องมี โอ้ค่าการเล่นกับหมานี่80เลยเหรอ ได้เดี๋ยวผมจะเล่นกับหมาก่อน อ้าวอาหารหมดอย่าให้อาหารก่อนผู้ชมครับ ชุบกินอาหารหมาไปเลยหอยหลอดเอาละเราจะเพิ่มค่าความเชื่อใจให้เป็น80นะเมื่อเราเพิ่มขึ้น80เนี่ยเป็น80หมาของเราก็จะเชื่อฟังเรามากขึ้นคือเราจะสั่งหมาได้ง่ายขึ้นอ่ะเอาละ73แล้วเนี่ย78แล้วอีกนิดนึง83แล้วโอเคจากนั้นเราก็มากดเพิ่ม will power นะครับตอนนี้ will power เราลดไปเหลือ1ท่านผู้ชมครับเหลือ1ขีดถ้า will power เหลือ1ขีดเนี่ยผมไม่สามารถใช้อะไรว่า push attack ได้ chucker push attack แล้วเนี่ยคือโจมตี2ครั้งผมจะโจมตีไม่ได้ คือเราต้องเรียนรู้ทักษะก่อนเน่ ชงแวบนี่เพิ่มมา3เลยหอยหลอดนี่ไปหาผู้โชคดีกันอีกนะครับผู้ชมครับว่าเขาจะอยู่ที่ไหนกัน <laughs> ผมหมั่นไส้ตัวที่ยืนอยู่แถวแถวบริเวณนี้แถวบริเวณลานสาธารณะเนี่ยผมหมั่นไส้มากมีอยู่ตัวหนึ่ง ใช้ศัพท์ว่าตัวเลยหรือ <laughs> เอาละฮะโผล่มาแล้ว <laughs> เอาละฮะเอาละฮะ คราวนี้เอ๊ะเดี๋ยวขอเติมเลือดหน่อยนะผู้ชมครับเลือดเราเหลือน้อย เจ้าเวฟ90 100นี่เลือดเต็มเปี่ยมมาสิ มาสิวิ่งกันมาวิ่งมาโอ้โหตา <laughs> วิ่งไม่ทันโอเคมา fuck off เลย กูใช้ทางเลือกที่ดีเนี่ยไปซะ <laughs> ไปแล้วผู้ชมครับมันกลัวเอาไงเอาไงเห็นไหม แม่ไม่สู้นี่ว่ารู้ว่าตัวเองจะแพ้ โอ้โหอีหอยหลอดเห็นไหมผู้ชมครับผมเริ่มจะไม่กลัวแล้วถ้าเรารู้จักวางแผนในการเดินทางเนี่ยเดินไปไหนมาไหนต้องดู will power ของเราด้วยนะแล้วก็ดู attack ของเราด้วยค่าเลือดแล้วก็อาวุธที่เราพกพาใช้เนี่ย อาวุธเด็ดก็อย่างนี้แหละ เอาละฮะวันนี้เราก็ได้ทำการ ส่งพิซซ่าแล้วใช่ไหม เอาละแป๊บนึงรีบถ่ายตังค์ก่อนได้เงินมาอีกแล้ว34 ดอลหาเงินง่ายชิบหายเลยปกติเราโดนอันธพาลรีดไถใช่ไหมท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ผมรีดไถอันธพาลแล้ว <laughs> สลับหน้าที่กันแล้วเดินในซอกนี่เลยท่านผู้ชมครับผมว่าต้องเจออีกต้องเจออีกมีนี่มาแววมาแวว ก็มาดีก็มาดีล่อก่อนล่อก่อนวิ่งออกมาล่อ ตามทันไหมตามทันไหมกลางแจ้งเลยมา ตามทันไหมตามไม่ทัน <laughs> ดู อุ้ยทันอยู่เว้ยทันอยู่โอเคงั้นเราก็มา fuck up คุณต้องการจะสู้ใช่ไหมมาดิ เอาเลยเอาละ attack ซ้อนตี โอ้โห attack 3เลือดเหลือ32ตีเรา20ตีกลับช่วงแวบเหลือ10คราวนี้ต้องจ่ายเงินแล้วแหละได้มา97 ดอล <laughs> เป็นไงล่ะฮะเป็นไงล่ะฮะอยากซ่านักใช่ไหมอ่ะ เป็นไงเอาละจากนั้นเราก็มาเพิ่มกับจากน้องหมาเราอีก น้องหมากินอาหารไปหน่อยสิงับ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 จากนั้นก็เพิ่ม willpower ชูเวฟเอาละฮะท่านผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยพี่ทำไมพี่มีหมาด้วยวะ ผมอยากจะบอกว่าผมสามารถซื้อหมาตั้งแต่ตอนต้น EP แรกๆได้แล้วท่านผู้ชมครับคือเมื่อ EP ที่2 3 4 5เนี่ยรู้สึกผมจะซื้อหมาไว้เพื่อไว้ทำการนี่แหละ เพราะมันจะช่วยในการเพิ่ม will power เพิ่มนู่นนั่นได้มากเลยท่านผู้ชมครับดีกว่าไป ซื้อนู่นนั่น เพราะหมาเนี่ยมันจะเพิ่มได้หลายอย่างมากสามารถเพิ่ม moral ได้ด้วยเนี่ย นี่ moral cooling warming อะไรต่างเนี่ยร่างกายได้หมดเลยแต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงมันด้วยนะให้อาหารมันด้วย มาดูสิวันนี้มีอะไรสุ่มขายไหมเนี่ย โอเคชาร์กวันนี้ เสื้อผ้าเองอัปเดตใหม่แล้วยังดูสิ อ้าวอัปเดตใหม่แล้วแต่โคตรกากเลยอะ <laughs> เฮ้ย ข้ารู้สึกจะหมดความอดทนกับเองแล้วเนี่ย งั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ที่ราคาที่มันแพงเลยแน่ใจว่ามีชัวร์ท่านผู้ชมครับแต่ว่ามันจะแพงหน่อยนะ เอาละเอาละเอาละมาเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าที่ว่าแพงเนี่ยอยู่นี่เองท่านผู้ชมครับเฮ้ยไม่ใช่ผิดหลังผิดหลังนี่เฮ้ยนี่ก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมครับ อีหอยหลอดอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนร้านเสื้อผ้าที่ผมว่าแพงเนี่ยร้านนี้หรือเปล่าใช่แล้วนี่แหละ มาเลยมาเลยนี่ท่านผู้ชมครับ ดูซิว่ามันแพงขนาดไหนนี่กันหนาว30อีหอยหลอดแล้วก็กันความโอ้ฝนตกอีก30ราคา10,000อ่ะอีหอยหลอดเอ้ย เมื่อไหร่กูจะมีเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย <laughs> ท่านผู้ชมครับร้านนี้จะขายของแบบตัวเทพๆทั้งนั้นเลยแต่ราคาสูงมากเลยซึ่งเสื้อที่ผมมองไว้ก็ตัวนี้แหละตัวนี้ท่านผู้ชมครับกันหนาวได้ดีมากกับตัวนี้ท่านผู้ชมครับ กางเกงตัวนี้ 7,500 คิดดูแค่กางเกงนะ 7,500 รองเท้าผมคิดว่ารองเท้าตัวนี้ก็ ตัวไหนดีนะตัวนี้ดีกว่านะนี่ ราคาก็ 3,000 ว่ะค่อนข้างจะสูงกระเป๋าท่านผู้ชมครับ 10,000 โอ้โหใส่ของได้120ชิ้นน่ะใส่ได้เยอะมาก งั้นคงจะไม่ได้ซื้อท่านผู้ชมครับ <laughs> ไอเราก็คิดว่ามัน 5,000 อีหอยหลอดเป็นหมื่นไอ้หีแพงเกินท่านผู้ชมครับ ในเมื่อวันนี้เราไม่ได้ซื้อของใช่ไหมเนี่ยแต่เราก็ได้ทำการต่อสู้กับคนอื่นๆได้เยอะแล้วเนี่ยเราก็รีดไถเงินจากอันธพาลได้แล้วเดี๋ยวเราจะรีดไถ เงินอันธพาลกันสักรอบไหมเอาไหม <laughs> จริงๆเราสามารถตีใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอันธพาลนะผู้ชมครับ เอาละสาวน้อยครับ ส่งเงินมาซะดีๆโอเคได้เงินมา33 ดอล <laughs> โอ้ยเฮ้ยแจ่มแมว ตรงนี้ของอะไรขโมยหน่อยสิ ง่ายชิบหายเลยโอเคพามชมครับ เฮ้ยเอาละฮะ อยากท้าทายตัวนี้ผู้ชมครับไอตัวที่ดูบุหรี่เนี่ยคิดว่าหล่อหรือไงได้ผู้ชมครับไอตัวนี้มันเป็นคนเข้าเฝ้าของแถวนี้แหละซึ่งถ้าเราหยิบของแถวนี้เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะทำการจับเราไปแจ้งตำรวจด้วยผู้ชมครับเอาละ ขโมยเลย เอาดิ เอาไงเอาไง สู้นะเว้ยเฮ้ยเอาไงอ้าว <laughs> ชิบหายโดนจับเฉยท่านผู้ชมครับเฮ้ยไม่รอดว่ะ <laughs> ไอเราคิดว่าจะสู้มันได้ท่านผู้ชมครับหรือว่าเรากดผิดโอ้โหพลาดแล้วว่ะอ่ะท่านผู้ชมครับในเมื่อเราโดนจับ EP นี้เราก็ต้องลาไปแล้วท่านผู้ชมครับสงสัยคืนนี้ต้องนอนคุกก่อนเอาละ EP ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยออกไปพังงาดกันต่อซึ่ง EP นี้โดนจับซะงั้น <laughs> เฮ้ยโดนจับโง่ๆอย่างเงี้ยไม่มันไม่ดีนะ <laughs> เสียฟอร์มเลย <laughs> เอาละฮะ EP นี้เราพังงาดได้เท่านี้แหละแม่เราก็นึกว่าเท่ตลอดทั้งคลิปที่ไหนได้แม่นอนคุก <laughs> เอาละฮะผู้ชมครับหากใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะหาเกมใหม่ๆมานำเสนออีกนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนครับวันนี้จุ๊บ